โอ้ ต่อนะครับพี่น้อง <laughs> สัญญาณไม่ค่อยดีครับ คืออยู่อยู่อยู่ที่รูเนี่ยสัญญาณมัน ขาดขาดหายหายนะครับ อืม พี่น้องก็ เข้าใจด้วยนะครับว่าอยู่ที่นี่มัน สัญญาณไม่ค่อยดีครับ ก็ต่อต่อจากเมื่อกี้นะครับ ไม่รู้ว่าไปถึงไหนแล้วเมื่อกี้ <laughs> พี่น้องช่วยช่วยบอกด้วยนะครับว่ามัน มันต่อ ถึงไหนแล้วเออผมจะ เล่าต่อแล้วกันนะครับว่า เมื่อกี้ที่ผมไปถึงไหนแล้ว นะฮะ คือ ขบวนการต่อสู้ของพวกเรานะครับขบวนการ ภาคประชาชนนะครับมันจะมีกลุ่มนปชกลุ่มแดงสยามกลุ่มเสรีชนกลุ่มนู่นกลุ่มนี้กลุ่มนั่นกลุ่มสหพันธรัฐเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็น อีกกลุ่มหนึ่งนะคือนำเสนอเรื่องราวให้กับพี่น้อง ผู้รักประชาธิปไตยได้ได้ได้ทราบครับว่าเออจะไปทางไหนนะครับแต่ผมเชื่อว่า แนวคิดของแต่ละกลุ่มนะครับก็มีแนวคิดที่ เป็นประโยชน์กับพี่น้องนะครับว่าเออเราจะยังไงก็ต้องเปลี่ยนแปลงประเทศนะครับ ถึงยังไงก็ต้องเปลี่ยนแปลงประเทศไทยว่าจะไปแนวทางไหน นะฮะ เออพี่น้องที่เข้ามาใหม่ช่วย ช่วยทักทายกันด้วยนะครับว่าสัญญาณเป็นยังไงนะครับพอดี ของผมนี่สัญญาณไม่ค่อยดีนะครับ ก็จะพูดต่อไปนะครับอืม ทีนี้ถามผมนะครับว่าเกี่ยวกับเรื่อง หมาน้อยนะครับหรือโกตีนะครับว่ามีความคิดเห็นยังไงนะ ผมก็บอกไปแล้วว่า จริงๆแม้ผมจะไม่ค่อยเชื่อนะครับ แต่เราก็ต้องให้ ให้ เครดิตหรือให้เกียรติ ลุงสนามหลวงนะครับซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่อ่าเอางี้ดีกว่า คือผมไม่ไม่ไม่ไปไปฟันธงหรือใครจะทำอะไรยังไงนะครับแต่ให้ลุงสนามหลวง ผู้อยู่ใกล้ชิดที่สุดกับหมาน้อยนะครับว่าเออเป็นยังไง เหตุการณ์มันเกิดขึ้นอะไรยังไงอันนี้ผม ผมไม่พูดนะครับผมจะให้ลุงสนามหลวงเป็นคนเคลียร์เป็นคนเป็นคนชี้แจงครับว่า เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นอะไรยังไงนะครับ ซึ่ง กรณีนี้นะครับมันจะแตกต่างกับน้องเบียร์หรือซุนโฮที่ผมสนิทสนมกันนะครับคือช่วงนั้นเบียร์หายไปพวกเราช่วยกันประโคมข่าว ช่วยกันกระจายข่าวว่าเอ้ยน้องเป็นยังไงแต่อันนี้นะครับมันเป็นเรื่องของ กลุ่มสหพันธรัฐนะครับ ซึ่ง ลุงสนามหลวงนะครับ และเพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มนั้นก็ต้องออกมาชี้แจงนะว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงอะไรยังไง นะครับ ผมไม่ไปก้าวก่ายหรือ ไม่ไปให้ข่าวนะครับ ก็อยู่ที่ทางกลุ่มนี้จะออกมาชี้แจง ถึงแม้ว่าผมจะ ไม่ค่อยเห็นด้วยหรือผมอาจจะเห็นเห็นต่างนะครับเห็นเห็นขัดแย้งนะฮะ แต่ผมก็ ให้ให้ให้เกียรติ เจ้าของพื้นที่เอาประมาณนี้นะครับ ให้เกียรติว่าเออ ออกมาชี้แจงว่าอะไรยังไง ส่วนพี่น้องประชาชนจะเชื่อหรือไม่เชื่อมันก็เป็นสิทธิ์ของพี่น้องนะว่าเอ้ย มันไม่ค่อยสมเหตุสมผลหรือมันเอ้ยเออจริงอย่างลุงสนามหลวงพูดหรืออะไรยังไงอันนี้ก็แล้วแต่พี่น้องจะคิดกันนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ คือตัวผมเองที่ผมไม่ค่อยเชื่อเพราะอะไรรู้ไหม ที่นี้นะครับมันไม่ใช่ว่าจะมาทำอะไรกันง่ายๆขนาดนั้นนะครับ แม้แต่พื้นที่ที่ลุงสนามหลวงอยู่เองหรือ ทุกคนในกลุ่มสหพันธรัฐอยู่มันเป็นที่ลับนะครับปิดลับ แต่มี ไอ้ที่ออกมานั่นคือ ไปทำอะไรได้แบบนั้นมันมัน มันง่ายเกินไปฮะคือมันไม่ ไม่สมเหตุสมผล นะฮะ นะครับมีพี่น้องบอกเอาเนื้อเนื้อ ผักบุ้งไม่เอา <laughs> ก็เนื้อเนื้อนี่ครับเนื้อเนื้อแล้วว่าคือผมไม่เชื่อ แต่ผมให้เกียรติเจ้าของพื้นที่ เจ้าของพื้นที่คือใครลุงสนามหลวงต้องชี้แจง อธิบายให้มวลชนเข้าใจว่า มันเกิดอะไรขึ้น มีเหตุการณ์อะไร อะไรยังไงเออนี่ นี่คือเนื้อเนื้อเลยนะฮะเนื้อเนื้อเลย ผมไม่ไปยุ่งไม่ไปก้าวก่าย ประมาณว่า กลุ่มใครก็ดูแลกันไป ถ้าพูดแบบภาษาบ้านๆคือใครขี้ใครเช็ดนะครับ <laughs> ใครคนไหนขี้คนนั้นก็เช็ดขี้ตัวเองไปนะฮะ คือการต่อสู้ผมบอกแล้วว่าขบวนใหญ่ ขบวนใหญ่ของผู้รักประชาธิปไตยไม่ใช่กลุ่มสหพันธรัฐนะครับ ไม่ใช่กลุ่มนปชไม่ใช่กลุ่มแดงสยามไม่ใช่กลุ่มไหนเป็นกลุ่มประชาชนคนไทยทุกคนนะครับ มีส่วนร่วมในการต่อสู้เพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศของเรานะครับ แต่เรื่องของกลุ่มสหพันธรัฐหรือสหายหมาน้อยหรืออะไรเนี่ยก็ให้เจ้าของพื้นที่เขาเคลียร์เอานะครับ ว่าอะไรมันเกิดขึ้น ใครเป็นคนให้ข่าวใครเป็นคนปล่อยข่าวหรืออะไรยังไงรวมทั้ง ไอ้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบยังไงก็คือให้เราเคลียร์เองครับ แม้ผมตัวผมเองภูผาเสรีนะครับโอ้โหครั้งหนึ่งผมถูกสหายหมาน้อยนะฮะ ขู่ออกรายการนะครับ จะเอาปืนมายิงกระบาลผมเนี่ย ผมก็ไม่ซีเรียสครับผมถือว่าเป็น เป็นกระบวนการภายในฮะจริงๆผมไม่ซีเรียส เพราะอะไร วันหนึ่งประชาชนก็จะรู้เองว่าสิ่งที่ผมเตือนหมาน้อยไปวันนั้น วันนี้มันเป็นยังไงนะฮะ ผมเตือนแล้วว่าอย่าไป ให้ที่อยู่ให้อะไรที่เขาตรวจสอบได้ ไปก่อตั้งมวลชนก่อตั้งกองกำลังอะไรเนี่ย คือผมไม่เชื่อว่าทำได้นะครับรวมทั้งไอ้การติดตั้งไอ้อะไรนะดาวเทียม ดาวเทียมไอ้สถานีวิทยุดาวเทียมนะครับ เพราะอะไร คือเท่าที่เราดูข่าวหรือเราเช็คข่าวนะครับสถานีโทรทัศน์ดาวเทียมหรือทีวีดิจิตอลนะครับ ในประเทศไทยเนี่ยมันเจ๊งเกือบทุกช่องนะครับ ที่อยู่รอดตอนนี้คือของ Workpoint หรือไม่กี่ช่องนะครับที่อยู่รอดได้นอกนั้นเจ๊งหมดนะครับ รวมทั้งไอ้ไอ้ที่จะไปตั้งไอ้สถานีอะไรนะเพื่อการเปลี่ยนแปลงประเทศอ่ะไอ้ ทีวีดาวเทียมประเทศไหนก็จะให้อนุญาตครับ มันไม่มีนะครับ สิ่งที่หมาน้อยไปไปโฆษณาชวนเชื่อให้กับพี่น้อง คนไทยผู้ที่ อยากจะต่อสู้อยากจะอะไรมันมันมันเหมือนเหมือน เหมือนกับกำลังใจนะครับเหมือนยาชูพลังแต่มันเป็นไปไม่ได้ ไอ้ผมจะไปเบรกก็ไม่ได้นะ ไปเบรกเดี๋ยวก็จะหาว่าอิจฉางู้นี่นั่นอีก แต่ผมก็พยายามจะนำเสนอความจริงว่าเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้ สิ่งที่ทำแบบนี้มันมันมันไม่ใช่ แต่ก็มีพี่น้องโอ้โหหลายคนมากมาด่าผมนะครับด่าว่าเฮ้ยภูผานี่มัน ขี้อิจฉาหรือเปล่า แดงขี้อิจฉาแดงโน่นแดงนี่แดงนั่นผมไม่สนนะครับแต่สิ่งที่ผมนำเสนอหรือผมเสนอไปกับทาง พี่น้องที่รู้จักกันบอกว่าเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้ เรื่องนี้มันไม่ใช่ ทีวีดาวเทียมประเทศไหนก็จะให้คุณไปตั้งครับทีวีดาวเทียมนะ ไปตั้งเซิร์ฟเวอร์โจมตีรัฐบาลไทยมันไม่มีหรอกครับ รวมทั้งไอ้ อะไรนะ ทีวีจัดตั้งอะไรของเขามันเป็นไปไม่ได้ครับพี่น้อง แต่พี่น้องเราผมเชื่อว่าเราต่อสู้เพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศนะ คือใจมันได้แล้วผมยอมรับพี่น้องที่สนับสนุนนะครับ คือใจมันเอาแล้วกูต้องเปลี่ยนแปลงประเทศกูต้องเอาแบบนี้เอาชนะให้ไวต่อสู้ให้ได้ แต่ความจริงมันมันมันคนละเรื่องครับพี่น้อง เราต้องดูค่อยๆก้าวไป จริงๆผมไม่ได้ขวางนะเรื่องนี้ผมเห็นด้วย เรื่องการจับอาวุธลุกขึ้นสู้เนี่ยผมเห็นด้วยเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เห็นด้วยมากๆเลย แต่บางทีมันต้องใช้ระยะเวลาบ่มบ่มเพาะ กระบวนการเรียนรู้ภาคประชาชนนะครับคือมันต้องใช้เวลานิดหนึ่ง กว่าจะถึงวันนั้นนะครับเหมือนเขาเรียกว่า การเมืองนำการทหาร มันต้องได้การเมืองก่อนก่อนที่เราจะใช้อาวุธหรือใช้อะไรนะ มันต้องได้การเมืองให้พี่น้องคนไทยทั้งประเทศมันตาสว่างก่อน แต่วันนี้ประชาชนตาสว่างหรือยังผมเห็นเสื้อแดงบางคนเนี่ยนั่งพับดอกไม้ ไอ้ไอ้ดอกไม้จันทร์หาเหวเลยนะ อาสวัสดีครับ พี่น้องที่ทักทายมาขนมปังนะเออ นะ คือ วันนี้คนไทยยังตาสว่างไม่เท่าไหร่นะ เพราะฉะนั้นการใช้กำลังอาวุธ มันไม่ได้ ไม่ได้เกิดประโยชน์กับฝ่ายเรานะมันจะเป็นโทษอีก เขาจะว่าเราไอ้พวกใช้ความรุนแรง ไม่ได้มีความรู้ไม่ได้มีหาเหวอะไรหรอกใช้แต่กำลังเอาภาษาบ้านนอกเขาเรียกว่าไอ้เหี้ยพวกนี้แม่งใช้แต่กำลังไม่มีสมองนี่อันนี้ผมพูดแบบสรุปสั้นๆนะฮะ เพราะฉะนั้น การต่อสู้ของพวกเรามันมันต้องใช้ สมองมากกว่ากำลังครับทีนี้เออผมเข้ากลุ่มเรื่องกลุ่มสหพันธรัฐนะครับ กลุ่มสหพันธรัฐเองผมก็บอกเลยว่า ให้ไปฟังลุงสนามหลวง ตอนนี้ ผมไม่ใช่แฟนคลับลุงสนามหลวงครับผมไม่ใช่ อะไรอะไรก็ตามแต่ผมจะบอกพี่น้องว่า กลุ่มสหพันธรัฐก็เป็นกลุ่มหนึ่งเล็กๆในขบวนการต่อสู้ของ ขบวนการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้ามันมีอะไรในกลุ่มสหพันธรัฐ มันก็ต้องไปเคลียร์กันเอง นะไปเคลียร์กันเองว่าเอ้ยกลุ่ม เราเป็นยังไงงุ้นงี้กัน ซ้ายขวาหน้าหลัง นะฮะก็ฟังหัวหน้าทีมเอาหัวหน้าทีมไม่มีใครหัวหน้าทีมคือลุงสนามหลวง ส่วนลุงสนามหลวงจะพูดยังไง อะไรยังไง มันก็เป็นหน้าที่ของพี่น้องเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อ นะครับสำหรับตัวผมเอง แม้จะไม่ค่อยเชื่อแต่ผมก็รอฟัง นะครับคือเราเราเราให้เกียรติการต่อสู้นะ การต่อสู้ของพวกเรามันมีหลายกลุ่มนะครับบางที ขบวนใหญ่มันเป็นเรื่องปกติครับมันจะต้องมีเรื่อง ต้องสืบสาวหาสาเหตุหาต้นตอ ผมจะเล่าให้พี่น้องฟังว่า ในขบวนการต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นเสื้อเหลืองเสื้อแดงเสื้อไหนๆหรือประชาชนภาคไหนๆสิ่งที่นักต่อสู้พึงระวังหรือระดับแกนนำพึงระวังมีสองเรื่อง สองเรื่องครับ หนึ่ง เรื่องเงิน นะครับเรื่องเงินสองเรื่อง ชู้สาว มีสองเรื่องนี้ต้องระวังมากสุดนะครับ ถ้าพลาด เรื่องใดเรื่องหนึ่งหรือให้เขาแฉได้เรื่องสองเรื่องนี้นะครับโอกาสเนี่ยคือ ไม่ได้รับความเชื่อถือจากมวลชนนะครับ เอาผมว่าเรื่องชู้สาวก่อนง่ายๆถ้าคุณยังโสด อ้าวอย่างภูผาเสรีนี่โสด จะไปยุ่งกับใครก็ไม่น่าจะมีปัญหา ยกเว้นไปยุ่งกับเมียชาวบ้านอันนี้ผมยกตัวอย่างง่ายๆครับ คือเรื่องชู้สาวเนี่ยไม่ใช่เฉพาะผู้ชายเป็นผู้หญิงเหมือนกัน ไม่ไปผิดลูกผิดเมียใคร ไม่ไปยุ่งกับของอื่นอันนี้ไม่ผิดนะครับ คืออย่าอย่าให้พลาดเรื่องชู้สาวนะฮะ อย่าไปมีอะไรที่มันผิดพลาดอย่างที่สองสำคัญคือเรื่องเงิน เรื่องเงินนี่ถ้ามีนี่อย่าง กลุ่มสหพันธรัฐหรือกลุ่มไอ้โกตีที่ผมยกตัวอย่างมา ขอเงินพี่น้องจะทำกองกำลังจัดตั้งนู่นนี่นั่นสุดท้ายไม่ได้ทำ พอสุดท้ายไม่ได้ทำนี่คือมันเสีย เสียอะไรคุณเอาเงินมวลชนคุณหลอกมวลชน ว่าคุณจะทำแต่คุณไม่ได้ทำนี่คือผิดพลาดนะครับ แต่อันนี้ก็ให้ ทางเจ้าสำนักเคลียร์เองว่าจริงหรือเปล่าที่ผมพูดนะครับคือหมาน้อยนี่ คือผมไม่ได้ใส่ร้ายนะครับอันนี้ผมพูดอะไรเรื่องจริง นะฮะ คือสหายหมาน้อยหรือโกติจะเป็นคนที่มีคารมคารมเรียกว่าปากเป็นเอกเลขเป็นโท ในการที่จะระดมทุนทำนู่นทำนี่ทำนั่น แต่สิ่งที่สหายหมาน้อยได้ไปพูดถึง จะทำอย่างไรที่เขาพูดน่ะเขาไม่ได้ทำจริง แต่อันนี้อันนี้ ให้ไปเคลียร์เองผมไม่ไม่พูดก็เหมือนกันคือเรื่องเงินเนี่ยอย่าอย่าไปทำให้มวลชนสงสัยหรือ ทำให้มีข้อ วิจารณ์ได้ อย่าพลาดอย่าพลาดนะครับเรื่องนี้ เรื่องเงินกับเรื่องชู้สาวนะครับ ฝากถึงนักต่อสู้ทุกคนนะครับ ทั้งในไทยและอยู่ในต่างประเทศหรืออยู่ที่ไหนก็ช่าง ถ้าคุณไม่พลาดสองเรื่องนี้นะครับถ้าเป็นเรื่องอื่นมันเป็นเรื่องเล็กๆนะครับเรื่องที่โจมตีก็ได้มีสองเรื่องนะครับเรื่องเรื่องเงิน เรื่องชู้สาว แค่นี้นะครับ ก็ไอ้เรื่อง หมาน้อยเนี่ยจริงผม บางทีมันมันมันอาจจะรู้ หรือไอ้พอจะคาดการณ์ได้มากกว่านี้แต่ผมไม่พูดนะครับ เพราะว่าอะไรเราต้องให้เกียรติ ให้เกียรติเจ้าของพื้นที่หรือหรือลุงสนามน้อยเอาชี้แจงเอา จะชี้แจงพี่น้องจะเชื่อหรือไม่เชื่อกับเรื่องของพี่น้อง ผมไม่เชื่อผมก็ต้องฟังนะแต่ผมไม่มี ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าไม่มีผมมีสิทธิ์ที่จะเสนอความคิดแต่ผมไม่ไม่เสนอผมไม่พูด ให้เขาเคลียร์เองประมาณว่า ใครใครขี้ใครเช็ดก้นตัวเองแล้วกัน นะเออไม่ใช่ว่าขี้เสร็จให้ผมไม่เช็ดก้นให้นะไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ผมนะ ก็คือให้ทุกคน ไปเคลียร์ตัวเองแล้วกัน ผมถือว่าเป็นการจัดกระบวนการใน ในกลุ่มนะ กลุ่มที่ต่อสู้เพื่อ ประชาธิปไตยกลุ่มที่ต่อสู้เพื่อเปลี่ยนระบอบนะครับไม่ได้มีกลุ่มสหพันธรัฐกลุ่มเดียวนะครับมีหลายกลุ่มนะครับ กลุ่มแดงสยามกลุ่มนปช กลุ่มสหพันธรัฐกลุ่มสาธารณรัฐ มีหลายกลุ่มมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นการจัดการในกลุ่มสหพันธรัฐก็เป็นเรื่องของกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งในกระบวนการต่อสู้นะครับ เหมือนที่ผมเคยบอกพี่น้องว่า สถานการณ์จะคัดกรองคน เรา โอ้โหถ้าพูดบอกว่า ชมตัวเองนะครับพี่น้องเอ้ย ชมตัวเองใครก็ดีหมดนะครับ อย่างผมผมก็บอกเอ้ยภูผาเสรีนี่ดีสุดแล้วในสามโลกเนี่ย ไม่มีใครดีเท่าภูผาแล้วใครก็พูดได้ครับพี่น้อง แต่ มวลชนนะครับมวลชนเท่านั้นที่จะบอกได้ว่าใครเป็นยังไงนะฮะ เพราะฉะนั้นอ่ะเดี๋ยวผมจะสรุป สั้นๆเกี่ยวกับเรื่อง หมาน้อยหรือโกตีนะครับ สรุปง่ายๆเลยสั้นๆ หนึ่ง ให้ หัวหน้าทีมสหพันธรัฐเคลียร์นะครับ ลุงสนามหลวงให้ลุงสนามหลวงเคลียร์ ว่าอะไรยังไง พี่ให้พี่น้องไปฟังครับส่วนพี่น้องจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ก็ตามแต่พี่น้องนะครับว่า อะไรยังไงนะครับอันนี้นี่ผมสรุป ในความคิดของผมนะครับสอง สถานการณ์ หรือเหตุการณ์ จะเป็นการคัดกรอง ว่าใครจริงหรือไม่จริง ผมไม่ได้ อ้างว่าตัวเองดีเลิศประเสริฐศรีหาเหวอะไรนะครับผมอาจจะมีข้อดีข้อด้อย แต่ สิ่งที่พี่น้องจะได้เห็นคือสถานการณ์นี่ครับ สถานการณ์มันสร้าง ขึ้นมาหรือเกิดขึ้นมาเนี่ยมันทำให้พี่น้องได้เห็นว่า ใครเป็นยังไงนะครับ เกิดอะไรขึ้น คนนู้นโกหกคนนี้โกหกหรือใครไม่โกหกอะไรยังไง นี่คือสิ่งที่พี่น้องจะได้เห็น นะครับก็มีสรุปสั้นๆเรื่องเรื่อง เรื่องโกตีนะครับเรื่องสหายหมาน้อยก็เป็นแค่นี้นะครับ สถานการณ์ สร้างคนเราตรวจสอบนะครับหรือจะเป็นเรื่องของตัวบุคคลให้พี่น้องดูแลนะครับดูกันเอาเอง ผมไม่ล้วงลึกมากกว่านี้นะครับ อ่าทีนี้ผมจะฝากเรื่องต่อไปเรื่องพี่น้องเรานะครับเรื่อง การต่อสู้ของพวกเรา เราเป็นผู้ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยเราเป็นผู้ต่อสู้เพื่อความเท่าเทียม เราต้องมีสติเราต้องมีปัญญา ไม่ใช่ว่าฟังเขาพูดมาเราก็เชื่อเลย เราต้อง ฟังหูไว้หูเราต้องพิจารณาโดยโดยโดยสติปัญญาของเรานะครับว่าเฮ้ย เรื่องนี้จริงหรือเปล่าเรื่องนี้ไม่จริงเราต้องคิดด้วยตัวเองนะครับเออมีพี่น้องบอกว่าการทำให้เราสับสนทำให้เราเบื่อหน่ายจริงครับแต่ พี่น้องต้องต้องเข้าใจนะว่าการต่อสู้ <coughs> ขอไป มันเป็นแบบนี้ครับการต่อสู้ มันมีสับขาหลอกสับขาจริง ไอ้คนไหนจริงไม่จริงเนี่ยพี่น้องต้องเรียนรู้ต่อไปนะครับไม่ใช่ว่าพูดมาเอ้ยไอ้วันนี้ภูผาพูดมาเนี่ยเชื่อเลยเฮ้ยภูผาพูดมาบอกว่า หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองให้เชื่อภูผาเลยไม่ใช่นะครับ พี่น้องต้องไปคิดต่อเฮ้ยจริงหรือเปล่าว่าหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง ต้องคิดต่อนะครับไม่ใช่ว่าผมพูดอะไรพี่น้องเชื่อเลยไม่เอานะครับ การต่อสู้มันยังอีกยาวไกลครับพี่น้องต้อง ต้องใช้สตินะครับ คิดก่อนก่อนเชื่อหรือ มีมีมีเรื่องกระบวนการ พิจารณาก่อน ไม่ใช่ว่าฟังปุ๊บหนึ่งหนึ่งเท่ากับสองเออเชื่อเชื่อเลยไม่ใช่นะครับ ต้องคิดก่อน เชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามใจนะครับอันนี้ผมฝากไว้นะครับพี่น้อง เออ จริงๆคลื่นไม่ค่อยดีครับวันนี้สัญญาณเพราะว่า ฝนมันตั้งเขาแล้วฟ้าครึมๆนะแต่ พี่น้องก็ถามมาเหลือเกินโอ้โหเอ้ยภูผาจริงเปล่าวะเรื่องนี้จริงเปล่าวะ คือผมก็บอกแล้วว่ามันให้พี่น้อง ใช้สตินะครับ ให้วิเคราะห์ให้พิจารณาดูว่า ไอ้ที่ผ่านมามันเป็นยังไง วันที่ซุนโฮหายไป พวกเราเนี่ยช่วยกันทุกคนช่วยกันกระพือข่าวช่วยกันตามหาแต่วันนี้โกตีหายไปทุกคนเอ้ยจริงเปล่าวะ ใช่ไหม อะไรเงี้ยประมาณนี้เออพี่น้อง ก็คิดเอานะครับ ผมไม่ชี้นำครับผมไม่ชี้นำให้พี่น้องคิดเอา ก็ ขอให้พี่น้องครับมีกำลังใจในการต่อสู้ผม ก็บอกทุกครั้งว่าเรา ประชาชนไม่มีทางแพ้ครับ ประวัติศาสตร์การต่อสู้ของประชาชนไม่ว่าประเทศไหนในโลกนี้ประชาชนไม่เคยแพ้นะครับ ชนะอย่างเดียว นะ เพราะฉะนั้นพี่น้องเราจะต่อสู้ไปเราไม่ต้องไปคิดว่าเราจะแพ้ครับชนะแน่แต่วันไหน ช้าหรือเร็วอยู่ที่ตัวเราครับ ถ้าเราคิดว่า เราทำเต็มที่แล้วพี่น้องช่วยกันเต็มที่มันจะมาเร็วแน่นอนแต่ถ้าต่างคนต่างเฮ้ยให้คนอื่นก็ทำไปเรารอดูอันนี้อาจจะช้านะครับ อืม คือ อยากจะพูดมากกว่านี้นะครับแต่คืออย่างที่ผมบอกก็คือให้ลุงสนามหลวงเขาเคลียร์ตัวเองเกี่ยวกับเรื่องโกตินะครับให้ให้ทางกลุ่ม สหพันธรัฐให้เขาเคลียร์ตัวเอง ผมไม่ไม่ไม่ไปก้าวก่าย ให้ทางทางโน้นเคลียร์เอา อะไรยังไงพี่น้องจะเชื่อไม่เชื่อก็ตามใจนะครับ ก็รอรอฟังข่าวครับคิดผมคิดว่าไม่เกินเดือนหนึ่งเรื่องนี้น่าจะ สรุปกันได้นะครับว่าอะไรเป็นอะไรนะครับ ก็พี่น้องที่บอกมาว่าอยากฟังเรื่องนี้ผมก็ จัดให้หมดแล้วนะครับ รายละเอียดผมไม่ลงไปเพราะว่าอย่างที่บอกคือให้ลุงสนามหลวงเคลียร์นะครับ ก็คงไม่มีอะไรนะครับพี่น้อง วันนี้เรามาพบกันเพราะว่า ไอ้ประยุทธ์ออกวันนี้ผมก็ต้องออกมา <laughs> นะครับก็ มีความสุขนะครับพี่น้องทั่วประเทศนะครับทั่วโลกนะครับ คือเราสู้เราต้องมีความสุขนะครับไม่ใช่ว่าสู้แบบ สู้แบบหมดอะไรไม่เอานะครับสู้ต้องชนะนะครับนี่สู้ต้องชนะ ไม่ใช่สู้สู้แบบเมื่อไหร่เราจะชนะเขาเราจะสู้เขาได้ไหมไม่เอานะครับแบบนี้ เราต้องสู้ชนะแน่ชนะแน่ชนะแน่เออต้องคิดแบบนี้นะครับ แล้วมีอะไรเดี๋ยวค่อย หลังไมค์กันอีกทีนะครับเออเดี๋ยว อาจจะออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเร็วๆนี้นะครับแต่ช่วงนี้สัญญาณมัน ไม่ค่อยดีนะครับผมก็บอกแล้วว่าที่ผมอยู่มันเป็นที่ ยูรูนะครับยูรู บางทีสัญญาณชัดบ้างไม่ชัดบ้าง เราก็ต้อง ทำใจนะครับ แต่ผมเชื่อว่าพี่น้องคนไทยยังไงก็สู้ทุกคนนะผมเชื่อครับขนาดผมยังสู้พี่น้องจะไม่สู้ได้ไง จริงไหมครับ <laughs> ก็ อยู่แดงมีฮีอยู่ดีมีแห้งเออ ยังไงเราชนะแน่นอนครับพี่น้องประชาชนนะครับเราจะเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็ขอให้พี่น้องทุกท่าน โชคดีมีความสุขนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าพบกันนะครับวันนี้สวัสดีครับ